ตอนนั้นผมก็มาดูอาคาร ที่จะทำเป็น ประชุมกระชัด
ทีนี้ก็บอกว่าไม่ต้องใช้ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช้แอร์
ครับ
นี่กำลังคุยกันกับเนี่ยพอจะให้หารือส่วนกลางว่า เรื่องที่เรา แต่ถ้าเกิดกรณีที่ คือจะออกอันนี้ได้สูงกว่าเนี่ยต้องไปปรึกษาส่วนกลางพอไปปรึกษาเขาไม่ได้ข้อจำกัด ก็เลยต้องทำมา
พี่ก็ส่งให้นายแล้ว
ยังก็จะส่งให้ช่างภาพไง แต่ทำภาพให้คุณน้าก็เลยว่าทำไม
ส่วนของผมเองเนี่ยในกระบวนการเนี่ยผมต้องทำหนังสือถึงมทรอยู่แล้วแล้วมทรก็ตอบรับแล้วก็ตัวนี้จะเข้าคณะกรรมการนะในกระบวนการเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่กับท่านรองอธิการ จะได้คืออะไรที่มัน ทีมนักจิตวิทยาเข้ามาบ้างคือทาง
ตอนนี้มีทีมอยู่ครับ
นะมาให้มาพูดคุยมาให้คำแนะนำเพราะนี่เรื่องใหญ่มาก
ความที่เขา
เพราะ อยู่คือก็
สัปดาห์หน้าจะเข้าครับผม
ฝากทางการปฏิบัติการทางด้านจิตวิทยาเพราะว่าเรื่องใหญ่มาก เพราะว่าคนดีมันก็คิดว่าเอ๊ะทำไมต้องผมต้องนั่ง อันนี้ให้อาจารย์ด้วย
จะมีถูก
นี่คนใส่อยู่คนเนี้ย กรอบใส่เลย เอาเฟซชิลไปด้วย